ละครสั้นเรื่อง ฉันไปร้านตัดผม อ๋อเช้าเลยเนี่ยนี่มัน8 โมงแล้วเนี่ย เกมนี้ก็อัปเดตมา 3-4 วันละ ได้ข่าวว่ามันมีทรงใหม่ๆโซนที่เราอ่ะยังไม่ได้ ใส่เลยนี่นาใส่แต่ทรงนี้ ถ้างั้นเราลองไปตัดดูหน่อยดีกว่า ไปดีกว่า
แต่ว่าเขาเคยตัด 2 โมงปลายไป 3 โมง
น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ อุ๊ย ชน นี่หรือเปล่า โห สวยเหมือนเดิมอ้ายช่างมัน อุ๊ยรถลอยได้ด้วย สวัสดีจ้ะเจ๊เอาว่าไงจ๊ะ คือว่าจินแบบเบื่อทรงผมเก่าแล้วก็เลยจะมาแบบ เอาทรงใหม่อะค่ะ เอาทรงสั้นๆนะคะ ได้เลยค่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาตัดผมกันนะคะ มาแล้วค่ะ คุณลูกค้าอยากได้ทรงแบบไหนคะ เอาทรงแบบที่สั้นๆนะคะ แบบนี้เหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ เอาอันที่แบบสั้นกว่านี้ ถ้างั้นก็แบบนี้สินะ ยังไม่ใช่ค่ะ ที่มาใหม่อะค่ะ อ๋อ ที่มาใหม่ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ค่ะ งั้นก็นี่สินะ ถูกแล้วต้องแล้วค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาใช้บริการจ้า โหทุกคนสวยมากอะทรงเนี้ย น่ารักคุกิคารุนิ แล้วเราจะกลับยังไง เผื่อ กลับบ้านกันดีกว่าทุกคน โห รถก็คือแบบสภาพ เดี๋ยวถึงบ้านบอกนะจ๊ะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะทุกคน กาซา โอ้โห มาถึงบ้านแล้วจอดไว้หน้าบ้านนี่แหละ โหทุกคนบ้านเราก็แบบ นอนตากแดดดูอ่ะทุกคนโหนอนไปนอนมาเบื่อเราลงไปเล่นน้ำกันทุกคนร้อนๆแบบนี้โอ้โหอากาศร้อนตรงไหนโอ้โห ดูสิทุกคนดำน้ำได้แบบโอ้โห มีอะไรเนี่ยลูกบอลด้วย สุดยอดเลยทรงผมไม้นี่ก็แข็งทื่อเลยวะ ก็มันเป็นทรงสั้นนี่นาฉันลืมไป อุ๊ยช่าต่อยได้ไหมฮึดช่าฮึดช่าฮึดช่า ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตเจ้าของบ้านด้วยนะคะ แล้วก็คลิปนี้สนุกกันไหมเอ่ยอยากให้ทำแบบไหนอีกก็เม้นมานะคะ อันนี้คิดเองก่อน